สวัสดีค่ะ พบกับช่องรวมธรรมะสาระดีๆค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการสวดคาถามหาเมตตาใหญ่นะคะ หายป่วยจากโรคหัวใจรั่ว อานิสงส์แห่งความมีศรัทธาตั้งใจแน่วแน่ในการสวดมนต์เจริญกุศลภาวนาทำให้หายจากโรคได้นะคะ ท่านทั้งหลายจำไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าคนเข้าถึงธรรมะเมื่อใดจะหายจากโรคแน่ๆ เมื่อวานได้รับจดหมายจากจังหวัดหนองคายฉบับหนึ่ง มาจากโยมกุศลนามแก้ว ป่วยเป็นโรคหัวใจรั่วจะตายอยู่แล้ว ทำพืชไร่อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เลี้ยงสัตว์ไว้ด้วย มีเหยี่ยวกามารบกวน ขโมยก็มาลักของ เขานั่งกรรมฐาน สวดมนต์ ช่วยตัวเอง ไม่ต้องให้คนอื่นช่วย ไม่ต้องให้พระช่วย โรคหัวใจนี่ทำอะไรก็เหนื่อย หากคิดอะไรขึ้นมาแล้วก็ตายเลย หรือถ้าโกรธก็ตายเลย เขาสวดมนต์เจริญกุศลภาวนาอยู่ 9 เดือน ขณะนี้โรคหายไปแล้ว 90% แล้วยังเหลืออีก 10% จึงจะเป็นปกติ หมอบอกหายได้อย่างไร มีแต่จะตายเท่านั้น การสวดมนต์นั้น สวดเพื่ออะไร สวดเพื่อต้องการให้มีสติ ช่วยตัวเองได้ คนที่มาที่นี่มีแต่มาให้พระช่วย ไม่ช่วยตัวเองเลย ไม่สนใจปฏิบัติกรรมฐาน มากับเพื่อจะปฏิบัติแลกเหมือนแบบพ่อค้าแม่ค้า ไม่ได้รับผลสักราย โยมกุศลนี่ตั้งใจจริง โรคหายไปเลย เขาขอหนังสือสวดมนต์มหาเมตตาใหญ่วันนี้ส่งไปให้เขาแล้ว ต้องช่วยตัวเอง ต้องพึ่งตัวเอง ต้องสอนตัวเอง หนังสือมหาเมตตาใหญ่นี่มีมานานแล้ว ไม่มีคนสนใจ เป็นบทสวดมนต์ของเทวดาที่ต้นพิกุลมาสอนแม่ชีก้อนทองปานเณร ให้สวดมนต์ที่ศาลาเก่า แม่ชีอ่านหนังสือไม่ออก ตายตอนอายุ 90 กว่าปี มาอาศัยศาลาอยู่ที่วัดนี้พ.ศ. 2500 เทวดามาชวนสวดมนต์ตอนเที่ยงคืน เทวดาบอกว่าบ้านใครมีพระพุทธรูปไม่ต้องไปปลุกเสกหรอก เราหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเทพจะสิงในองค์พระ หลวงพ่อโสธรที่แปดริ้วมีเทวดารักษาถึง 16 พระองค์ จึงได้เงินทองมากมายเป็นพันล้าน โยมกุศลทำไร่ไว้เยอะ มีทั้งพืชไร่และสัตว์เลี้ยง มีสัตว์มารบกวน คนก็เบียดเบียนลักข้าวของ และมีโรคร้ายไข้เจ็บ เขาบอกว่าตั้งแต่สวดมนต์มา บทสวดมหาเมตตาใหญ่ เจริญกุศลภาวนาทุกวันตลอดมา โรคหัวใจรั่วผมหายไปแล้ว 90% คนเคยเบียดเบียนจะมาทำร้ายผม กลับมาเป็นมิตรผม สัตว์ร้ายที่เคยมากวน พืชไร่ไม่มารบกวนเลย เขาบอกอย่างนี้ อาตมาก็ขออนุโมทนากับเขา เพราะเขาเป็นโรคร้ายและหายไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอยู่ในตัวของมันเอง จึงไม่ควรเบียดเบียนและทำลายคุณค่าแห่งความเป็นอยู่ของเขาให้ตกไป อันเป็นการทำลายคุณค่าของกันและกัน เป็นบาปกรรมแก่ผู้ทำ หลวงปู่มั่นภูริทันโต วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร